สวัสดีครับ วันนี้เรามาเคลียร์เรื่องที่เพื่อนคอมเมนต์กันเข้ามา ถ้าไทยมองยานเกราะล้อยาง 8x8 แบบเน้นใช้งานจริง วันนี้ควรเทียบใครกันแน่ระหว่าง Stryker M1126 ของเข้าประจำการแล้ว BTR-3E1 ใช้มานานยิงหนักได้ และ VN1 ตัวเลือกที่หลายคนจับตา เพราะลอยน้ำเด่นและราคาคุมได้ คลิปนี้มิกจะพาเดินเรื่องให้ดูง่าย และไม่ยัดสเปคจนปวดหัว แต่ให้พอเห็นภาพว่ารถแต่ละคันเกิดมาเพื่ออะไร และเข้ากับงานแบบไทยๆแค่ไหน เพื่อที่เวลาเราพูดคำว่าเหมาะหรือคุ้ม มันจะมีเหตุผลรองรับจริงๆครับ 30 วินาทีแรกของการปะทะ ใครเห็นก่อนเคลื่อนพลได้เร็วกว่ากับสภาพพื้นที่จริง และยิงได้แม่นกว่าในระยะที่ปลอดภัย ฝ่ายนั้นมักคุมเกมได้ วันนี้มิกจะสรุปให้ชัดว่า Stryker M1126 BTR-3E1 และ VN1 ต่างกันตรงไหน และถ้าเราจะเอาไปวางในบริบทไทย ชายแดน เมือง นาข้าว คลองบึง ฝั่งใต้ที่ต้องรับมือ Improvised Explosive Device IED หรือระเบิดทำเอง ตัวไหนเด่นตรงไหนบ้างครับ หมายเหตุก่อนเริ่ม สเปค 8x8 แตกต่างตามรุ่นย่อย config ออปชั่นป้อมปืน ข้อมูลในคลิปนี้มิกยึดแนวคิดบทบาทหลัก และข้อมูลประสบการณ์ใช้งานโดยรวม มากกว่าตัวเลขจุกจิกนะครับ ถ้าเพื่อนๆหน่วยไหนใช้จริงแล้วมีบทเรียนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวมิกปักหมุดอัปเดตไว้ให้ครับ เรามาเริ่มจากภาพรวมสั้นที่สุดแต่เห็นโครง Stryker M1126 เกิดมาเป็นยานพาหนะประจำหน่วยของทหารราบ ภายในโปร่งนั่งสบาย เคลื่อนย้ายกำลังเร็ว ปลอดภัย และเชื่อมเครือข่ายการสั่งการได้ดี จุดเริ่มต้นเป็นสายรถลำเลียงกำลังราบ ICV ลำเลียงและยิงกดด้วย RWS แต่ก็มีเส้นทางอัปเกรดเป็นป้อม 30 มม.ได้เมื่อภารกิจต้องการ และงบพร้อม BTR-3E1 สายรถรบทหารราบ IFV ยิงหนักตั้งแต่โรงงาน ป้อม 30 มม.และ ATGM จรวดต้านรถถัง พบได้เป็นปกติ จุดเด่นคือ Firepower ต่อราคาดี และตัวรถไม่ใหญ่ คล่องในพื้นที่แคบๆ แถมลอยน้ำได้ด้วย แต่วันนี้ความท้าทายคือ supply อะไหล่และการคงความพร้อมรบแบบยาวๆ VN1 แพลตฟอร์ม modular ลอยน้ำเด่น ออกแบบมาให้ข้ามน้ำเองได้ตั้งแต่ต้น พร้อม config ตั้งแต่ RWS เบาไปจน IFV 30 มม. และ ATGM จุดขายคือแพ็กเกจครบในราคาแข่งขัน และหยิบไปทำหลายภารกิจได้โดยไม่ต้องแก้โครงสร้างใหญ่ จากจุดตั้งต้นนี้เราไม่ต้องจำตัวเลขอะไรเยอะ แค่เข้าใจบุคลิกของแต่ละคันก่อน แล้วค่อยจับวางในงานไทยครับ ต่อไปเรามาดูตารางเทียบสเปคกันแบบเร็วแต่ครบครับ เทียบ Stryker M1126 VN1 และ BTR-3E1 ว่าต่างกันตรงไหน แล้วตัวเลขพวกนี้บอกอะไรเราในงานจริงของไทย เริ่มที่สัญชาติผู้ผลิตก่อน Stryker มาจากสายตะวันตกสหรัฐแคนาดา ผลิตโดย GDLS แคนาดา VN1 เป็นของจีนจาก NORINCO BTR-3E1 มาจากยูเครนโดย KMDB Ukroboronprom ต่างชาติเท่ากับต่างระบบ support บอกภาพอะไหล่คู่มือการฝึกว่าจะไปทางไหนต่อในระยะยาว มวลมิติ Mass and Size Stryker หนักราว 16 ตันครึ่ง ยาวเกือบ 7 เมตร กว้าง 2.7 สูง 2.6 ตัวเลขชุดนี้บอกเลยว่าขับทางไกลสบาย และเข้าซอยเมืองได้ง่ายกว่า VN1 หนัก 20 ตัน ยาว 8 เมตร กว้าง 3.02 สูง 3.3 ที่ยอดป้อม ใหญ่สุดในกลุ่ม โดดเด่นเรื่องลอยน้ำและความจุผู้โดยสาร BTR-3E1 อยู่กลางๆ หนักประมาณ 16-16.5 ตัน ยาว 7.65 ถึง 7.85 เมตร กว้าง 2.9 สูง 2.77 ถึง 2.8 balance ระหว่างขนาดกับความคล่องตัว ความจุ Stryker บรรทุก 2+1 คือพลขับกับผู้บังคับรถ 2 นาย บวกทหารราบ 9 นาย กำลังสวยสำหรับหมวดเล็ก VN1 รุ่น APC ใส่ได้ 2+11 คืออัดทหารราบได้มากที่สุดในตาราง BTR-3E1 ยืดหยุ่น 3+6 10 แล้วแต่ป้อมและ config ถ้าเป็นป้อมยิงหนัก ความจุพลรบจะลดลงตามพื้นที่ภายใน อาวุธหลัก Stryker ICV เดิมๆ ใช้ RWS 12.7 หรือ MK19 40 มม เน้นยิงกดคุ้มกันกำลังพลก่อน ถ้าจะดันเป็น IFV จึงค่อยอัปเกรดป้อมเป็น 30 มม เพิ่มทีหลัง VN1 มาแนว IFV ตั้งแต่ต้น ป้อม 30 มม มี Coax 7.62 และมีตัวเลือก ATGM HJ73D สำหรับงานต้านเกราะ BTR-3E1 ใช้ป้อม BM-3 Shturm ปืน 30 มม Coax AGL 30 มม และรองรับ ATGM อย่าง Barrier Konkurs Firepower จบตั้งแต่โรงงาน เครื่องยนต์กำลังต่อน้ำหนัก Power to Weight Stryker ใช้ดีเซล Caterpillar C7 350 มม ได้ประมาณ 21 HP ต่อตัน พอสำหรับบรรทุกเต็มแล้ววิ่งทางไกลนิ่งๆ VN1 ใช้ Deutz ราว 440 แรงม้า ตก 22 HP ต่อตัน ดีกว่าเล็กน้อย ช่วยเวลาขึ้นทางชัน ลุยน้ำ พร้อมบรรทุกเยอะ BTR-3E1 ใช้ Deutz 326 แรงม้า ได้ประมาณ 20 HP ต่อตัน ตัวเลขกลางๆ แต่พอสำหรับภารกิจ IFV ทั่วไป สรุปง่ายๆ ตัวเลขยิ่งสูง รถจะยิ่งกระฉับกระเฉง แม้ใส่เกราะป้อมเพิ่ม แต่ถ้าตัวเลขของเยอะน้ำหนักขึ้น ค่านี้ก็จะตกลง ต้องเผื่อไว้กันสะเทือนความทน Mobility Base Stryker ใช้ช่วงล่างอิสระแบบ Hydropneumatic และ CTIS ปรับลมยางได้จากในรถ ช่วยทั้งความสบายและยืดอายุยางเวลาเจอพื้นผิวที่หลากหลาย VN1 เป็นอิสระทั้ง 8 ล้อ แนวคิดคล้ายกัน คุมการยุบยืดล้อให้เกาะพื้นต่อเนื่อง BTR-3E1 มี CTIS เช่นกัน จุดแข็งคือความเรียบง่าย ซ่อมบำรุงตรงไปตรงมาในสนาม แปลเป็นภาพจริง ถนนไทย ลูกรัง ร่องน้ำ คันนา ระบบช่วงล่างพวกนี้ทำให้ความเร็วเฉลี่ยทั้งขบวนดีขึ้น และรถไม่เสียกลางทางง่าย พิสัยและความเร็ว Stryker พิสัยราว 500 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง VN1 พิสัยยาวสุดในกลุ่มประมาณ 800 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดราว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง BTR-3E1 พิสัยประมาณ 600 กิโลเมตร บางแห่งบอกว่าประมาณ 850 กิโลเมตร ความเร็วราว 85-95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบริบทไทย ถ้าต้องยกกำลังทางไกลต่อเนื่อง บวกวิ่งผลัดกันหลายกองร้อย พิสัยยาวช่วยลดรอบเติมเชื้อเพลิงและกดภาระโลจิสติกส์ ราคาโดยรวมภาพกว้าง Stryker ดีลไทยปี 2019 ทหารเฉลี่ยรวมอุปกรณ์และการสนับสนุนอยู่ราวหลัก 1.3 ถึง 2.9 ล้านดอลลาร์ต่อคัน แล้วแต่สิ่งที่นับรวม VN1 ดีลไทยปี 2017 เฉลี่ยประมาณ 59 ล้านบาทต่อคัน ณ ตอนนั้น ราว 1.7 ล้านดอลลาร์ พร้อมงบตั้งศูนย์ซ่อมในประเทศ BTR-3E1 ไทยหลายล็อตรวมๆเฉลี่ยประมาณ 1.1 ถึง 1.2 ล้านดอลลาร์ต่อคัน ย้ำว่าเป็นค่าเฉลี่ยเชิงโครงการที่มักรวมอะไหล่ การฝึก และอุปกรณ์ ไม่ใช่ราคาตัวรถล้วนๆนะครับ แล้วอ่านตารางอย่างไรให้ตัดสินใจได้เร็ว ถ้าเน้นลำเลียงปลอดภัย วิ่งไกล นิ่ง support ตะวันตก เลือก Stryker ถ้าเน้นลอยน้ำบรรทุกเยอะ ยิงหนักตั้งแต่วันแรก เลือก VN1 ถ้าอยากได้ตัวกลางขนาดไม่เทอะทะ firepower ครบ และมีแผนซ่อมบำรุงที่ดี เลือก BTR-3E1 สุดท้ายขึ้นกับ TOR ของไทย จะเอาลอยน้ำจริงแค่ไหน จะปักหมวด IFV 30 มม. กี่คันต่อกองร้อย และจะล็อกอะไหล่ ศูนย์ซ่อม คู่มือไทย การฝึก ไว้ในสัญญาแค่ไหน ถ้าตอบคำถามพวกนี้ได้ ตารางนี้จะพาเราไปคำตอบที่คุ้มและใช้งานได้จริงครับ ต่อไปเรามาดูตารางให้คะแนน 5 แกนของ Stryker M1126 VN1 และ BTR-3E1 กันแบบเข้าใจง่ายนะครับ กรอบคิดคือ 5 แกน คูณ 5 ดาว เท่ากับ 25 ดาว แล้วคูณถ่วงน้ำหนักเป็นเต็ม 100 คะแนน คิดง่ายๆว่า 1 ดาวเท่ากับ 4 คะแนน เพื่อให้เห็นภาพรวมการใช้งานในไทยที่ชัดเจน 1. แนวคิด บทบาท เราถามก่อนเสมอว่าหน่วยเราเกิดมาเพื่ออะไร ไม่ใช่ยิงแรงแค่ไหน Stryker เกิดมาเป็น ICV ลำเลียงปลอดภัย อัปเกรดอาวุธทีหลังได้ BTR-3E1 เป็น IFV ยิงหนักพร้อม VN1 ยืดหยุ่นสุด จะตั้งเป็น ICV หรือ IFV ก็ได้ในโครงเดียว ใครเด่น VN1 นำ Stryker กับ BTR-3E1 ไล่มาติดๆ 2. การอยู่รอดการป้องกัน ไทยมีทั้งถนนหลัก ลูกรัง เมือง พงหญ้า และเสี่ยง IED ในบางพื้นที่ Stryker ได้เปรียบจากบทเรียนสนามจริงและชุดคิดเกราะที่สุกงอม VN1 balance เกราะพร้อมยังลอยน้ำ BTR-3E1 ดีขึ้นจาก BTR รุ่นก่อน แต่ขึ้นกับรุ่นย่อย ผู้ชนะคือ Stryker VN1 ตามหลัง BTR-3E1 กลางๆ 3. การเคลื่อนที่และลอยน้ำ บ้านเรามีน้ำเสมอ คลอง บึง นาข้าว น้ำท่วมตามฤดูกาล VN1 ขึ้นลงฝั่งไว ลอยน้ำเป็นบุคลิกหลัก BTR-3E1 ก็ลอยน้ำได้และคล่องตัวในซอยแคบ Stryker วิ่งทางไกลนิ่งมาก แต่ไม่ได้ลอยน้ำโดยธรรมชาติ ผู้ชนะ VN1 ตามมาด้วย BTR-3E1 และ Stryker ครับ 4. Firepower และการเล็ง IFV ต้องเห็นก่อนยิงแม่นกว่า VN1 กับ BTR-3E1 ใส่ป้อม 30 มม มี coax และมีทางเลือก ATGM ตั้งแต่วันแรก Stryker ICV มาตรฐานเป็น RWS ติดปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร หรือเครื่องยิงลูกระเบิด 40 มิลลิเมตร ถ้าต้องเข้าปะทะหนักเสี่ยงสูงให้อัปเกรดป้อม 30 มม ผู้ชนะร่วม VN1 BTR-3E1 ส่วน Stryker ต้องเสริมก่อน 5. C2 ซ่อมบำรุง ยืนระยะ การรบจริงชนะด้วยระบบ Stryker เด่นเรื่องคู่มือการฝึก อะไหล่เชื่อม BMS ระบบสั่งการในสนามรบ ตามมาตรฐานตะวันตก VN1D ถ้าแพ็กเกจซ่อมในประเทศเขียนสัญญาชัดๆ BTR-3E1 ต้องวาง MLU ปรับปรุงกลางอายุ และบริหาร supply chain ผู้ชนะ Stryker VN1 เป็นรอง BTR-3E1 กลางๆครับ มิกสรุปคะแนนรวมเต็มร้อย ถ้าโจทย์คือลอยน้ำจริง บรรทุกเยอะ ยิงหนักได้เลย VN1 ได้ 88 เต็มร้อย ถ้าโจทย์คือยกกำลังทางไกลนิ่งๆ support ตะวันตก ยืนระยะ Stryker ได้ 80 เต็มร้อย ถ้าอยากได้ตัวกลางขนาดไม่เทอะทะ firepower พร้อม และมีแผนบำรุงรักษาดีๆ BTR-3E1 ได้ 72 เต็มร้อย หมายเหตุ คะแนนนี้เป็นคะแนนภาพรวมไทย ถ้าหน่วยของมิกให้น้ำหนักภารกิจลอยน้ำมาก คะแนนของ VN1 จะโดด ถ้าให้หนัก IED และมาตรฐาน C2 ตะวันตกมาก Stryker จะขึ้น ส่วน BTR-3E1 จะคุ้มเมื่อเรามีแผน MLU และอะไหล่ทดแทนชัดเจนครับ เรามาดูแผนที่ภารกิจไทยกันบ้างครับ ไทย Mission Map 1. เมือง กึ่งเมืองที่มีชุมชน ซอย คลอง ถ้าหน่วยต้องคุ้มกันแนวหน้าเป็นประจำ และมีความพร้อมด้านการฝึก เล็งยิง BTR-3E1 VN1 IFV 30 มม. จะทำงานง่าย ยิงแม่น กดหัว เจาะสิ่งปลูกสร้างได้ ถ้าบทบาทหลักคือลำเลียงเร็ว คุมพื้นที่ ลาดตระเวนยาว และยังไม่จำเป็นต้องยิงหนักทุกคัน Stryker ตอบโจทย์ แล้วค่อยอัปเกรดคันปลายแถวให้เป็น 30 มม. เฉพาะหมวดคุ้มกัน 2. ชายแดนไกล เคลื่อนย้ายทางไกล Stryker เด่นเรื่องความสบาย ความน่าเชื่อถือ ความเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนกำลัง VN1 ก็ไปได้ แต่ถ้าต้องคงความสามารถลอยน้ำพร้อมเกราะที่สูงขึ้น ต้องชั่งน้ำหนัก config ดีๆ 3. พื้นที่น้ำท่วม คลอง นาข้าว บึง VN1 BTR-3E1 ลอยน้ำได้อยู่แล้ว ขึ้นงานช่วยเหลือประชาชนข้ามสิ่งกีดขวางทางน้ำได้คล่อง Stryker ทำได้ผ่านชุดสะพานทุ่น วิศวกรรมใช้ได้ แต่ต้องมีเวลาการเตรียมพร้อม 4. ภาคใต้ พื้นที่เสี่ยงระเบิดทำเอง IED Risk ลาดตระเวนทางไกล รูปเกมนี้ความอยู่รอด การฟื้นสภาพเร็ว คู่มือชัดสำคัญ Stryker กับทีมซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ชัด ทำให้มั่นใจได้ VN1 น่าสนถ้าแพ็กเกจซ่อมในประเทศชัดเจน SLA เวลาและสต็อกอะไหล่ต้องคุยเป็นตัวเลข สูตรเลือกแบบคุ้มและไม่พลาด 1. อย่าซื้อปืนก่อนซื้อระบบ ถ้าหน่วยยังไม่มี BMS การสื่อสาร การฝึกหมวด กองร้อยแบบฝึกจริง ต่อให้ 30 มม. ก็ไม่ได้เปรียบเท่าที่ควร สาย Stryker จึงมีเหตุผลเริ่มจากความปลอดภัย การลำเลียงที่ดี แล้วไล่อัปเกรดอาวุธ เสริมป้อมยิงหนักให้หมวดคุ้มกันเป็นลำดับ 2. ถ้าจะเล่นลอยน้ำ เขียน TOR ให้ละเอียดตั้งแต่วันแรก ความเร็วในน้ำเท่าไหร่ น้ำหนักพร้อมป้อมเท่าไหร่ Sea State ตลอดฝั่งแม่น้ำ คลองแบบไทยๆ ต้องการระดับไหน ถ้า TOR ชัด VN1 จะตอบโจทย์ได้เร็ว ส่วน BTR-3E1 ที่มีอยู่ วางแผน MLU เพื่อคงกำลังรบให้คุ้มที่สุด 3. คิด LCC ต้นทุนตลอดอายุใช้งานตั้งแต่ปี 0 อะไหล่ในประเทศ เครื่องมือพิเศษ คู่มือภาษาไทย การฝึกช่างคนขับเป็นชั้นๆ และตัวชี้วัดรถพร้อมรบจริงต่อเดือน ต้องเขียนลงสัญญา ไม่อย่างนั้นถูกตอนซื้อแพงตอนใช้ 4. ทำกองร้อยทดลองก่อน สเกล ผูก KPI ง่ายๆ ความพร้อมรบเฉลี่ย ชั่วโมงซ่อมต่อคัน ความเร็วเคลื่อนย้ายจริง อัตราขัดข้องใน 4 สภาพพื้นที่ เมือง ชายแดน นาข้าว คลอง ถนนยาว แล้วค่อยตัดสินรอบใหญ่ มิกสรุปปิดท้าย ถ้าวันนี้เราต้องมีรถที่ขับไกลได้ไว สบาย อยู่รอดสูง คู่มือพร้อม เราค่อยไล่เติมอาวุธ Stryker M1126 คือฐานที่ดี และคัดบางอันอัปเกรด 30 มม เป็นหมวดคุ้มกัน ถ้าโจทย์หลักเป็น IFV ยิงหนักในเมืองที่ต้องเจาะกำแพง สิ่งปลูกสร้าง และหน่วยมีการฝึกที่เข้มอยู่แล้ว BTR-3E1 ที่เรามี คือกำลังที่ควรทำ MLU ส่วนการจัดหาชุดใหม่หรือเสริมจำนวนให้ดู VN1 ในกรอบ TOR ลอยน้ำ ซ่อมในประเทศที่ชัดเจน ถ้าต้องการความสามารถข้ามน้ำทันทีในพื้นที่ชลประทาน นาข้าว คลอง VN1 BTR-3E1 เหนือกว่าแบบไม่ต้องรอสะพาน แต่ถ้าภารกิจคือยกกำลังเร็วบนถนนไปไกล พร้อมกันหลายคัน Stryker จะคุม Time to Task ได้ดีครับ แล้วเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมครับว่า การตัดสินใจเรื่อง 8x8 ไม่ใช่ใครยิงแรงสุด แต่คือใครตอบโจทย์งานไทยได้ครบสุด ถ้าหน่วยของเพื่อนๆใช้อยู่จริง ฝากแชร์บทเรียนในคอมเมนต์เลย ว่าอะไร work อะไรเจ็บ ให้เพื่อนๆได้อ่านกัน ได้คอมเมนต์กันนะครับ และถ้าชอบคลิปแนวเทียบแบบใช้ได้จริง มิกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ได้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ